การ support ตัวเองครับ เวลาคุณถามครับ ฉันมีข้อดีอะไรบ้างครับ แล้วเขาตอบมาครับว่าเออคุณก็เป็นคนที่ใส่ใจดีนะครับอ่านี่คือคำตอบของเขาครับ สมองมนุษย์เป็นงี้นะครับ ถ้าเราได้พูดออกมาเอง เราจะเชื่อ และเราจะคัดค้านทุกเสียง ถ้าเกิดว่ามีเสียงไหนมาค้าน เราจะยิ่งเชื่อความเชื่อของเราครับ สมมุติคุณเถียงกับแฟน คุณไปคุณไปบอกว่าเขาผิด เขาจะยิ่งเชื่อว่าเขาถูก และเขาจะหาเหตุผลมา support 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 ครับว่าเขาถูกนะครับ นี่คือหลักการของสมองนะครับ แฟนเนี่ยนะครับทะเลาะกันครับอ่า A กับ B ทะเลาะกันครับ เราไปบอกว่าเหตุผลของคุณเนี่ยนะครับมันผิดครับ แต่ B จะหาเหตุผลมา support ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ครับ คือเขาจะหาเหตุผลมา support ว่าเขาไม่ผิด จิตวิทยานี้คืออะไรครับ เวลาคุณถามว่า เอ้ย ฉันมีข้อดีอะไรบ้าง แล้วเขาบอกว่า เออ คุณเป็นคนเอาใจใส่คนเก่ง เกิดอะไรขึ้นครับ มันมีจุดอ่อนสมองอย่างหนึ่งครับ ให้คุณบอกว่า เฮ้ย เหรอ แต่มันเหมือนกับคนอื่นเขาไม่เคยบอกฉันเลยนะ ว่าฉันเป็นคนใส่ใจ คนใกล้ตัวขนาดนั้นคืออะไรครับ คุณกำลังบอกว่าเขาพูดผิดครับ คุณ get <laughs> คุณ get วิธีการไหมคุณกำลังบอกว่าเขาพูดผิด เฮ้ย แต่มันไม่เคยมีใครมาบอกฉันเลยนะว่าฉันเป็นคนเอาใจใส่คนดีขนาดนั้น บีเกิดอะไรขึ้นครับ แฟนของคุณก็จะหาเหตุผลมา support ใหญ่เลยครับว่าเฮ้ยไม่จริงคุณเนี่ยจริง ๆ แล้วคุณอ่ะเป็นคนที่ใส่ใจคนเก่งขนาดคุณยังทำหนึ่งสองสามให้ผมเลย แล้วคุณก็เออยังเออใส่ใจดูแล take care พ่อแม่ของผมนู่นนี่นั่นต่างๆ คนอื่นเขาไม่เข้าใจเหมือนผมไงผมอยู่กับคุณผมรู้อ้าวนะครับมันมาอยู่ฝั่งเราเฉยเลยครับนะครับ แล้วมันจะหาเหตุผลนะครับครอบจักรวาลเพื่อจะบอกว่าฉันเป็นคนดีครับคราวนี้นะครับมันจะทำให้เขาหาเหตุผล support ว่าเราเป็นคนดีครับโดยคุณไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันเป็นคนดีนะครับบางคนบอกเนี่ยพ่อแม่ของคุณเนี่ยก็ไปเฝ้าที่โรงพยาบาลเวลาพ่อแม่ของคุณเจ็บไข้ไม่สบาย ฉันก็ช่วยเหลือ support สนับสนุนเวลาคุณไม่มีเงินผ่อนบ้านผ่อนรถนู่นนี่นั่นต่างๆ ฉันช่วยเหลือ support สนับสนุน ทั้งหมดทำไมคุณไม่เคยเห็นความดีของฉันบ้างเลยนะครับ สุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้น มันหาว่าคุณทวงบุญคุณ สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ ต้องเลิกกันครับ ถ้าไปพูดแบบนี้แต่ครับถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจจุดอ่อนสมองอ่ะคุณอย่าไปบอกว่าตัวเองดี คุณต้องทำให้เขาบอกออกมาเองว่าเราเป็นคนดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะหาเหตุผลมา support สนับสนุนตัวของเขาเองครับ ถ้าเขาบอกว่าเราเป็นคนดีแล้วเราบอกเฮ้ยแต่คนอื่นเขาไม่เคยบอกแบบนี้เลยนะเฮ้ย แต่ทำไมฉันไม่เคยรู้สึกว่าฉันเป็นแบบนี้เลยเหรอมันจะจริงเหรอนะครับอีกฝ่ายจะบอกเอ้ยจริงนะครับแล้วมันจะหาเหตุผล support มันจะหาเหตุผลมา support ตั้งแต่ จิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกจิตสำนึกของเขาเนี่ยเขาจะหาเหตุผลยิ่ง support ใหญ่เลยครับเห็นไหมครับเพราะมนุษย์จะเข้าข้างในสิ่งที่ตัวเองพูดเสมอครับ เขาจะเข้าข้างในสิ่งที่ตัวเองพูดเสมอครับ มีคนติดกับครับ <laughs> คุณอย่ามองว่าแฟนของคุณเนี่ยเอ้ยเขาเป็นเสือเขาดีเลิศประเสริฐศรีไม่ใช่ครับแต่คุณต้องมองว่าเขาเป็นเหยื่อคุณครับคุณถึงจะชนะครับ แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันผิดมาตั้งแต่ mindset อ่ะคุณไปมองแมวจนกลายเป็นเสือให้คุณค่าของเขามากไปเขาดีเขาหล่อเขาสวยเขาดีเลิศเขาประเสริฐศรีเขามีฐานะเขาเป็นหมอเขาเป็นเอ่อตำรวจเขาเป็นทหารเขาเป็นคนข้าราชการนู่นนี่นั่นต่างๆเปลี่ยนใหม่ครับ มองว่าเขาเป็นเหยื่อคุณครับเพราะคนเราใช้สมองจิ้งจกครับนะครับในการประมวลผลครับ เนี่ยวงการนักขายวงการการสร้างแบรนด์นะครับวงการของการเป็น Key Opinion Leader ต่างๆเขารู้จิตวิทยาพวกนี้กันหมดครับ นะครับมีแต่เราปุถุชนคนมีความรักธรรมดาธรรมดาเราไม่เคยได้ศึกษาครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่าห้าร้อยเก้าสิบท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ